สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับหน่วยบน4สูตรของเรานะครับท่านผู้ชมครับ ทั้ง4สูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะ27งวดแล้วยังไม่หลุดนะครับทั้ง4สูตรนี้นะเป็นสูตรเดิมนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนท่านผู้ชมคำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูเลยนะครับท่านผู้ชมดับหน่วยบน4สูตรเดิมของเรานะทั้ง4สูตรนี้27งวดนะท่านผู้ชมนะ ย้ำนะครับ27งวดยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะท่านใดอยากรู้ว่าสูตรไหนเดินยาวขนาดไหนก็เอาไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับเดินยาวกว่านี้เยอะนะท่านผู้ชมนะ เพียงแต่ผมเอามาให้ชมได้เพียงเท่านี้สมุดมันสุดหน้ากระดาษแล้วนะ27งวดยังไม่หลุดดับหน่วยบน4สูตรท่านผู้ชมสูตรที่1ร้อยบนบวก2คงที่ สูตรที่2ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณ2บวก1คงที่ ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณ2บวก1คงที่นะครับสูตรที่3ร้อยบนคูณ3บวกหน่วยล่างคูณ2บวก9คงที่ สูตรที่4นะครับ10บนคูณ3บวก หน่วยบนคูณ2นะครับ หน่วยบนคูณ2บวก8คงที่นะครับ <coughs> ไอ้ที่เขียนเก่าเก่าเก่าใหม่นี่ไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชมนะ1 2 3นี่เป็นสูตรที่ลงพร้อมๆกันนะครับลงก่อนสูตรนี้ส่วนสูตรนี้ลงที่หลังทั้ง3สูตรนะครับแต่ก็หลายงวดแล้วนะ ก็ผมก็เลยเขียนไว้เพื่อให้จำได้แค่นั้นเองเนี่ยเป็นสูตรเก่าของเรานะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชมแต่ก็ ไม่ได้หลังจากสูตรนี้มากนักนะท่านผู้ชมก็ลงไล่เลี่ยกันนะครับเพียงก็เขียนให้ผมจำได้แค่นั้นเองนะท่านผู้ชมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าสูตรเขายังเดินดีนะครับ เรามาคำนวณเรามาดูสถิติกันก่อนท่านผู้ชมนะผมใช้งวดที่ออก097เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเนี่ยครับ ทั้งหมดนะท่านผู้ชมเดินยาว27งวด ตัวอย่างสถิติที่เอามาให้ชมใน27งวดนะท่านผู้ชมนะยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติทีเดียวเลยแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ เดินดีนะท่านผู้ชมนะดับเอาอยู่27งวดนี่โดยที่ไม่หลุดนี่ก็ถือว่า เดินดีพอใช้ได้นะท่านผู้ชมนะ27งวดนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ถ้าระยะยาวจริงๆก็ ไม่หลุดเลยก็ต้องเดินยาวกว่านี้นะท่านผู้ชมสามารถคำนวณย้อนหลังดูได้บางสูตรนี่ก็ 40-50 งวดนะท่านผู้ชมนะ บางสูตรก็อาจจะมีหลุดบ้างนะครับแต่ก็ไม่เคยหลุดซ้ำนะครับ ดับหน่วยบน4สูตรท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ งวดก่อนหน้าออก863นะครับเดี๋ยวขอใส่สีหน่อยผมลืมใส่สีนะ ผ่านหมดนะครับ งวดล่าสุดท่านผู้ชม ออก209 209นะครับ ผมให้ดับหน่วยนะครับสูตร1 0สูตร2 1สูตร3 5สูตร4ดับ2นะครับ หลักหน่วยเราออก9นะท่านผู้ชม209หลักหน่วยคือ9มาที่9นะครับ ก็ผ่านหมดนะครับท่านผู้ชม0 1 5 2นะ ผ่านนะครับ สูตร2ก็ผ่าน สูตร3ผ่าน สูตร4ก็ผ่านนะครับ ทั้ง4สูตรนี้งวดที่27นะท่านผู้ชมนะ งวดที่27เอาอยู่นะดับเอาอยู่หมดเลยต่อไปเป็นงวดที่28เรามาคำนวณกันเลยนะครับงวดที่28นะสูตรที่1ท่านผู้ชม สูตรที่1ใช้ร้อยบนบวก2คงที่ ร้อยบนก็คือ2นะครับ2บวก2คงที่2บวก2ได้4ดับหน่วยบนสูตรแรกดับ4ท่านผู้ชม สูตรที่2นะครับร้อยบนบวก หน่วยล่างคูณ2บวก1คนที่คงที่ร้อยบนก็คือ2นะครับ บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ1 1 2ได้2บวก1คงที่2บวก1ได้3อันนี้ก็ได้2นะครับ2บวก3ได้5อ้าว ดับ5ท่านผู้ชม ชนเด่นอีกแล้วนะครับ หลัก10ก็ดับ5นะครับ ดับหน่วยสูตรนี้ดับ5จะเอาอยู่ไหมท่านผู้ชม ต่อไปเป็นสูตรที่3ร้อยบนคูณ3บวกหน่วยล่างคูณ2บวก9คงที่ ร้อยบนก็คือ2นะ2 3เป็น6บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ1 1 2ได้2บวก9คงที่2บวก9ได้1อันนี้ก็ได้6นะครับ6บวก1 6บวก1ได้7ดับสูตร3ดับ7สูตรที่4 10บนคูณ3บวกหน่วยบนคูณ2บวก8คงที่10บนก็คือ0 0 3ได้0บวกหน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ9นะครับ9 2 18บวก8คงที่8บวก8ได้6นี่ก็ได้0นะ0บวก6ได้6ท่านผู้ชม0บวก6ได้6ท่านผู้ชมครับดับหน่วยบน4สูตรของเรางวดนี้นะสูตร1ดับ4สูตร2ดับ5สูตร3ดับ7แล้วก็สูตร4ดับ6ผมฟันธงเลย4กับ7นี่ดับขาดไม่มาแน่นอนหลักหน่วยนะครับนี่ฟันธงให้เลยนะท่านผู้ชมที่ชอบ4กับ7หลักหน่วยเบาๆหน่อยนะมันดับขาดล่างผมชนิดที่ว่า หลักหน่วยนะท่านผู้ชมนะย้ำนะดับหน่วยบน4สูตรนี่4กับ7นี่ดับขาดเลยนะท่านผู้ชมนะท่านใดที่ชอบเลข4กับ7ที่หลักหน่วย เบาๆหน่อยนะหรือซื้อน้อยที่สุดท่านผู้ชมเพราะว่าดับสูตรของผมไม่ใช่แค่นี้นะ สูตรเฉพาะดับหน่วยนี่เกือบ50สูตรนะท่านผู้ชมที่ผมใช้นะ เฉพาะดับหลักหน่วยนะท่านผู้ชมนะแต่ละงวดนะครับ ที่ท่านที่เอามาลงให้ท่านนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับสูตรที่เดินดีส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ย้ำนะครับ4กับ7นี่ไม่มาหน่วยแน่นอนท่านผู้ชมตามสูตรของผมนะครับท่านใดที่ชอบก็เบาๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะมันติดเลขดับผมนะครับ ทีนี้มาดู5กับ6ท่านผู้ชม มันชนกับเด่นบนแล้วก็เด่นมากด้วยนะ5กับ6เนี่ย แล้ว5กับ6ก็ไปดับ10ด้วยท่านผู้ชม นั่นหมายความว่ายังไงถ้าสูตร ดับ10กับดับหน่วยเราเอาอยู่นี่5กับ6จะไปอยู่ร้อยหรือเปล่าท่านผู้ชมนะไม่5ก็6น่าจะไปหลักร้อยไหม โดยเฉพาะหลักร้อยผมงวดนี้นี่ผมเน้นไปที่เลขคี่นะก็คือ เด่นมากก็คือ5นี่แหละท่านผู้ชมนะ เด่น5นี่แหละส่วน6นี่เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะท่านผู้ชมนะ6นี่เขาก็ดับหลัก10อยู่แล้วนะ6ไม่มาหลัก10แน่นอนนะถ้ามาก็ไม่ร้อยก็หน่วยหรือดับจะเอาอยู่ไหมโดยเฉพาะเลข6นะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมลอง6หลักหน่วยนี่ท่านผู้ชมผมขอตัดสินใจวันที่สรุปนะครับ5ก็ 50-50 นะท่านผู้ชมนะโดย5 6นี้มันเด่นผมกลัวมันจะมา10หน่วยนะดิท่านผู้ชม5นี่มันก็ดับ10แล้วมันก็ต้องมาอยู่หน่วยใช่ไหมครับ ทั้ง5และ6นี่มันเด่นที่หลักหน่วยนะ และก็หลักร้อยด้วยโดยเฉพาะ5นะท่านผู้ชมนะเอาอย่างนี้ท่านผู้ชมนะ คือมันดับชนเด่นก็อย่างนี้แหละท่านผู้ชมนะมันก็ลำบากใจนิดนึงเพราะว่าดับ กับเด่นที่ดับมากเด่นมากชนกันนี่เหมือนงวดเนี้ย9เนี่ยเด่นบนเนี่ย เด่นบน9กับดับ9นี่ เด่นมากดับชนดับมากด้วยท่านผู้ชมนี่แหละโอ้โหปวดหัวเลย นะ แต่ก็มีในใจอยู่แล้วตัวเลขท่านผู้ชมนะ ก็4 4 5 6 7ท่านผู้ชมหลักหน่วยดับ4 5 6 7 4 5 6 7ผมให้ดับขาดเลยยังไงก็ไม่มาก็คือ4กับ7นะส่วน5กับ6ท่านผู้ชมผมจะตัดสินใจวันที่ สรุปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับขอดูตัวเลข สรุปสุดท้ายวันที่สรุปนะครับจะตัดสินใจขั้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเด่นชนดับนี่ท่านผู้ชมมันลำบากใจอยู่ตรงนี้แหละนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้าผมจะเอาดับร้อยบน4สูตรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ